สวัสดีครับทุกคนวันนี้จะมาเล่นเกม Kaiju Universe นะครับทุกคนนะ เกมนี้จะเป็นเกี่ยวกับเหล่าไคจูนะครับ ผมจะมารีวิวไคจูที่มีชื่อว่า GABARA นะครับ นี่ ทุกคนก็จะเห็นรูปร่างมันนะครับ มันจะเกิดจากคางคกที่ กลายพันธุ์นะครับ ผมไม่แน่ใจนะครับ ว่าใช่หรือเปล่านะครับ หลังจากที่ไปศึกษาข้อมูลมา โอเคครับทุกคนแล้วก็ เดินไปเลยนะครับ เราจะ ไปเกาะเลยนะครับ เพราะเกาะนี้ไม่มีคนเลยนะครับ ไป กระโดดเข้าไปเลยครับ กระโดดลงในน้ำเลยครับ ทุกคนครับเห็นเกาะข้างหน้าเราไหมครับ เราจะไปเกาะแล้วนะครับ ทุกคน นี่ ทุกคนเห็นไหมครับ เราจะขึ้นน้ำแล้ว เราจะมาทดสอบ skill นะครับ skill หนึ่งนะครับ ใช่นะครับ skill หนึ่งนะครับ เราจะทำลายล้างเมืองก่อนนะครับ ก่อน โชว์ skill เห็นนะครับทุกคน skill ต่อไปที่เราจะใช้การทำลายล้างเมือง เราจะมาทดสอบ skill แล้วนะครับ skill ที่หนึ่งนะครับ เหมือนจะเป็นการข่วนนะครับ ทุกคนเราดูนะครับ แต่ผมขอใต้ก่อน ทุกคนดูนะครับ นี่ค่าทุกอย่างนะครับ ดูตามนี้เลยนะครับ โอเคครับดูผมจะเลือกก่อนนะครับ นี่คือประวัติของมันด้วยนะครับ ดู แล้วก็มี อีกอย่างนะครับ ก็คือ สีของมันนะครับ เราสามารถเปลี่ยนสีได้นะครับ ต้องใช้ Robux นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าใช้เท่าไหร่ ผมลืม <laughs> นี่ครับก็จะมีเหล่า monster มากมายนะครับ แต่เขาจะได้ที่จีเซลนะครับ GABARA เนี่ยครับ จะมีพลังโจมตีไม่ค่อยโหดเท่าไหร่นะครับ แต่มันจะเป็นตัวใหม่ที่อัปเดตเข้ามานะครับทุกคนนะ เราก็ loading กันเลย มุมกอยล่องครับทุกคนนะ เป็น เราจะเริ่มการทำลายล้างเมืองเลยนะครับ นี่นะครับนะ เราจะทำลายล้างด้วยการปั่นไฟนะครับ ทำลายล้าง ต้นไม้จิ๋วไปเลยนะครับทุกคนเห็นไหม จากตอนแรกที่เราเคยเห็นต้นไม้ใหญ่นะครับ ทำลายล้างต้นไม้ ทุกคนครับนี่คือตัวของ gabara นะครับเขาสามารถ เปลี่ยนสีได้นะครับจริงๆทุกตัวก็เปลี่ยนสีได้หมดแล้วครับ ผมจะเลือกเป็นสีไฟนะครับ ดูดัน นี่ครับ นี่ครับทุกคน เป็นอย่างนี้เลยนะครับ gabara นะครับทุกคนนะ นี่ เดี๋ยวเราก็จะเริ่มสามารถไป สู้ได้แล้วนะครับ ที่เกาะอื่นนะครับแต่เราจะต้องฟาร์มก่อนนิดนึง ผมเพิ่งได้เองนะครับเพิ่งได้ตอนที่มันอัปเดตเข้ามานะครับ <laughs> จัดการ ชื่อ โอเคต้องวิ่งแล้ว อี กระโดดลงเลย ผมจะว่ายไปที่เกาะที่คนเยอะๆแล้วก็ทำลายมันนะครับทุกคนนะ ว่าย อุ้ยบอม จะจัดการมัน โอ้ย ต้องรีบหนีแล้วมัน ก็เริ่มใส่สีแดงมานะครับทุกคน การมัน อย่า โอเค นี่ไหน ข้าวหรือบ้าน บ้านใครเขาหิวข้าวแล้วจัดการคนอื่น ตายเลยอ่ะ โอ้ย เลือกใหม่ก็ได้ กดสุ่ม ทุกคนครับช่วงนี้เป็นยังไงบ้างครับไม่สบายหรือเปล่าครับหรือว่ายังไงก็บอกผมด้วยนะครับที่ใต้ล่างคลิปนะครับคอมเมนต์นะครับ แล้วก็ ดูแลสุขภาพกันให้ดีด้วยนะครับ จะสอบแล้วนะครับทุกคน ผมได้ตัวใหม่มาแล้ว ยา แก ตาย ตาย ก็ตายด้วยนะครับทุกคน ว่าแต่ทุกคนกินข้าวกันหรือยังครับเนี่ย หน่อยแน่แกตายแน่ ใจกันย่า อยู่ไหนอะเนี่ย โอ้ยขึ้นภูเขาไฟแป๊บ ขึ้นไป โอ้ย แกบังอาจอีกแล้วตาย หน่อยแน่ใจกันนะ อย่า ฉันจะผลักแกลงไปในลาวา จัดการ อย่า โถ่ย แกไม่ยอมตายสักที อังอาจอุ้ย เจ้านี่นี่มัน ต้องตาย โอเคนะครับทุกคนแบบนี้ก็ จะเป็นเกี่ยวกับแบบแนว PVP นะครับ แล้วก็ มีเหล่าไคจูนะครับ นี่ก็อาจจะ ไม่ใช่ครั้งเดียวที่ผมจะเล่นนะครับ ก็จะมีครั้งต่อๆไปที่ผมจะเล่นด้วยนะครับ เกมนี้นะครับ ถ้า เพื่อนๆหรือ แฟนๆชอบเกมนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ถ้าอยากให้ผมมาเล่นอีกนะครับ แต่ผมมาเล่นอีกแล้วนะครับ เจ๊กันจะตาย จัดการ หน่อย หนีก่อน จบคลิปแล้วนะครับทุกคนนะ แล้วก็ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบายนะครับทุกคน